Test test หนึ่งสองสาม อ่า สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็อยู่บ้านว่างๆ ก็เลยวันนี้จะมา พา เดินดูในสวน ของผมเองเนาะ ก็ อันนี้เป็นคลิปแรกที่คิดว่าอยากจะแบบพาเดินชมแบบ Overall อะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้ถึงเวลาอยากให้ ทำเรื่องไหนจุดไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ ก็ ผมเริ่ม ปลูกต้นไม้ตั้งแต่ประมาณแบบเอ่อสักปห้าอะไรเงี้ย ที่โรงเรียนมีตลาดนัดก็เลยแบบเออไปซื้อพวกกล้วยไม้มามาลองทีนี้หลังจากนั้นก็ ก็ชอบมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็เลย เริ่มซื้อพวกนี้เป็นพวกแรกก็คือเป็น เนี่ย ปลูกมาห้าปีแล้วยังไม่โตเลย <laughs> มันเป็นพวกช้างรองเท้าไม่ใช่รองเท้าดิเป็นกล้วยไม้ช้างกระไอเลสพวกเนี้ยช้างส้มช้างแดงอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นต้นไม้ที่ใช้เวลาโต นานพอสมควร โอเคเสียงรถ <laughs> ก็คือมันใช้เวลาโตนานพอสมควรแล้วคือผมซื้อมาจากที่แบบมันเป็นไม้ขวดที่เขาเพาะออกมาจากแลบอย่างเงี้ยคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ากล้วยไม้อ่ะมันไม่สามารถที่จะ เราอ่ะไม่สามารถที่จะเพาะเองได้โดยใช้แบบ สภาพแวดล้อมข้างนอกอะไรเงี้ยเนาะคือในธรรมชาติมันถึงหาได้ยากไงเพราะว่ามันค่อนข้างจะเรื่องมากแล้วก็แบบตัวเมล็ดของมันเองอ่ะมันไม่มีสารอาหารสะสมเลยทำให้ ยากที่มันจะงอกได้อะไรเงี้ย ทีนี้เขาก็เลยต้องส่งแลบ หลังจากที่ผมรู้จักไอ้พวกช้างอะไรพวกเนี้ยผมก็ เริ่มชอบต้นไม้แล้วก็เดิน เข้าตลาดนัดต้นไม้อะไรเงี้ยบ่อยมากก็จะเริ่มมาเลี้ยงพวกรองเท้านารี ก็จะต้นเป็นแบบแบบหนึ่งนะ อ่ะเป็นประมาณนี้ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ใช่ดอกเขาก็จะประมาณนี้แต่อันนี้คือเป็นแบบ ต้นยังไม่สมบูรณ์ดอกมันก็เลยเล็กหน่อยจริงๆมันใหญ่ได้แบบเท่าฝ่ามือเลยถ้าแบบเลี้ยงดีๆนะแล้วแต่พันธุ์ด้วยแหละก็คือก็มาเริ่มเลี้ยงพวกรองเท้านารีเนี้ยเยอะมากก็สักสองสามร้อยต้นได้เพราะว่า ก็บ้าแหละ <laughs> แล้วพอคือตอนแรกเราก็ซื้อมาเป็นแบบไม้เป็นต้นเป็นกระถางอย่างนี้ใช่ปะ มันก็จะแบบกระถางแล้วแบบ สองสามร้อยสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันแพงเราก็เลย ลองผสมเกสรจากพวกที่เรามีอยู่เนี่ย ผสมแล้วก็ส่งแลบเพาะเออมันก็ เราก็ได้ผลผลิตออกมาเยอะอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็น ถ้าเป็นไม้ที่เราทำเองอ่ะก็จะเป็นไม้เซตนี้เพราะว่าเนี่ยยังต้นเล็กอยู่อายุสักประมาณ เอ่อ สามสี่ปีได้เพราะว่าทำเพาะมาก็ปีหนึ่งแล้วแล้วก็อยู่ข้างนอกอีกสองสามปีนี่ก็เริ่มให้ดอกแล้วเซตแรก ส่วนพวกนี้ก็เป็นที่เราเพิ่งที่บอกว่าต้องส่งแลบใช่ป่ะถึงเวลามันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย เป็นต้นเล็กๆกระถางแล้วเราก็ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆแยกไป ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ ช่วงนี้โอ้ แล้วก็ช่วงนี้กำลัง เริ่มบ้าแคทรียา เพราะว่าดอกมันใหญ่ดีแล้วออกดอกเรื่อยๆ ถ้าอย่างรองเท้านารีอ่ะ บางต้นบางพันธุ์เขาแบบ ปีละครั้งอะไรเงี้ยที่มันออกดอกแล้วแบบนานมากกว่าจะได้เห็นทีนึง ก็เลย เออหาอะไรที่มัน เห็นผลเห็นอะไร ทุกปีทุกเดือนอะไรเงี้ยก็เลยว่าจะ ลองมาเล่นแคทเลียดู ซึ่งแคทเลียนี่ก็ แพงอยู่เหมือนกัน กระถางหนึ่งที่นี่ที่ซื้อมาก็สักสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ย ไม่รู้จะแพงไปไหน <laughs> แต่สวยนะ ก็ถือว่าแบบดอกมันใหญ่เท่ามืออะแล้วมันบานทีแบบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วหอม แล้วก็บานสักแบบ ไตรมาสละรอบอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้จะเป็นไม้ พวกเอื้องต่างๆนะ ก็คือเป็น เป็นกล้วยไม้แหละ แต่แบบคนไทยเราไปเรียกเอื้องก็ไม่รู้ทำไม พวกไม้ป่าอะไรเงี้ย ที่มันเป็นพันธุ์แบบแปลกๆ ที่ไม่ได้เป็นไม้ตลาด ก็จะเรียกเอื้องกันอะไรเงี้ย ก็ มีเยอะอยู่เหมือนกันพวกนี้ แต่แบบไม่ค่อยได้ดูแล้วแหละ เพราะว่า มันปีละครั้งเองอะแล้วแบบมันโตช้าอะไรเงี้ย ก็เลย เลี้ยงไปพอให้แบบ เออเขาไม่ตายอะไรเงี้ย อยากออกดอกก็ออกไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรมาก ส่วนพวกนี้จะเป็น Haworthia เพิ่งเริ่มมาบ้าเหมือนกัน เนี่ย เขาก็จะต้นเป็นลักษณะ ก็คือเป็นตระกูลเดียวกับพวก ไม้อบน้ำมันแหละ เป็นตระกูลเดียวกันกับ ว่านหางจระเข้ สังเกตเห็นไหมว่า ใบเขาจะใส เดี๋ยว insert ให้ดูอีกทีแล้วกัน เนี่ย พวกนี้ก็คือเป็น Haworthia หมดเลย เพิ่งเริ่มเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบเข้ามหาลัยใช่ป่ะ ถึงเวลา มันจะไม่มีคนมาดูสวนให้ทุกวันแล้ว เพราะว่าพอเราไปมหาลัยปุ๊บอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย มันก็จะ ไม่ค่อยได้เข้ามาดู ถึงเวลาไหว้วานคนรดน้ำก็แบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พวกกล้วยไม้มัน มันอยู่ไม่ได้ มันต้องรดทุกวันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบน่าจะน่าจะโทรมไป ก็เลยหันมาเลี้ยง Haworthia แทน เพราะว่าแบบเออรดอาทิตย์ละครั้งก็กำลังดีของมันเนาะอะไรอย่างงี้ แล้วก็โซนข้างหลัง ตรงนี้ ตรงนู้น เออกำลังจะทำเป็นพวก ไฮโดรโปนิกอะไรเงี้ย ก็เพิ่งเริ่มเซตระบบ ยังไม่ค่อยลงตัวหรอก ลองลองทำไปก่อน อันนี้จะเป็น พวก ต้นไม้เขาเรียกอะไรนะ ต้นไม้ฟอกอากาศอะไรเงี้ย ก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน เพราะเห็นช่วงนี้กำลังบูม แล้วแบบแพงมากแต่ละที่ขายกันแบบสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ย โอ้ my god ก็เลยลองเพาะเองดู ใช่ ก็ประมาณนี้แหละนะ เท่าที่ในสวนเราเลี้ยงต้นต้นไม้ก็จะมีประมาณนี้ นี่เป็นรองเท้านารีพวกเหลืองตรัง ก็คือใบจะมีลายๆอย่างนี้ ส่วนถ้าเป็นพวก เหลืองกาญ ไม่ใช่เหลืองกาญดิ เหลืองกระบี่ ใบจะเป็นยาวๆ อย่างนี้ แข็งๆ ดอกสี ดอกสีเหลือง ปนเขียวๆแดงๆบ้างอะไรอย่างนี้แล้วแต่ต้น แล้วก็พวกนี้เป็น เป็น พิงกุ้ยก็คือเป็นตระกูล ตระกูลแบบพืชกินแมลงอย่างเงี้ย ใบก็จะเหนียวๆหน่อยๆ เอาไว้จับแมลง นี่ก็พิงกุ้ยเหมือนกัน เป็นประมาณนี้ พวก Phalaenopsis ก็เคยลองลองจะเลี้ยงนะ เห็นปะ แต่คือแบบมันต้องการอากาศเย็นอะไรเงี้ยแล้วแบบที่บ้านที่สวนมันค่อนข้างร้อนแล้วก็อากาศไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่ก็เลยแบบเลี้ยงไม่ค่อยได้ ก็คือ ก็จะมีหลักๆก็มีสองประเภทที่เลี้ยงก็คือเป็นกล้วยไม้กับเป็น Haworthia ซึ่ง Haworthia จะอยู่ทางเข้าสวนซึ่ง ติดถนนใหญ่ ลมที่พัดเข้ามาก็จะเป็นแบบลมแห้งๆถูกปะเราก็เลยเอาต้นไม้ที่ไม่ต้องการความชื้นเอาไว้ข้างหน้า เพื่อที่จะเป็น barrier ในการชะลอลม แล้วก็คอยปล่อยความชื้นออกมาช่วยพวกที่อยู่หลังสวน ซึ่งเป็นไม้ที่ต้องการความชื้นสูง เราก็เลย เลือกไว้ที่กลางๆ เพื่อที่ว่าความชื้นจากด้านหน้าที่เราปลูกพวก Haworthia แล้วก็พวก ผักสวนครัวอื่นๆอย่างตรงเนี้ย มันจะได้ลอยไปช่วยด้านหลัง ซึ่ง มันจะทำให้ต้นไม้ด้านหลังเราอะในวันในวันที่แบบมันร้อนมากๆ หรือแบบแห้งมากๆ มันก็ยังมีอากาศที่แบบชื้นจากพวกด้านหน้าคอยพัดมาช่วยอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าจริงๆ ก็ไม่รู้ดิ ก็น่าจะ เดี๋ยวน่าจะได้ลงคลิปปรับสวนใหม่อีกรอบนึง เพราะว่ารู้สึก ตอนนี้ไม่ค่อยลงตัว เพราะเหมือนว่าจะให้ความสำคัญกับ Haworthia มากกว่า เจ้าพวกนี้แหละ เจ้าพวกนี้ก็คือเลี้ยง พอให้เขาไม่ตาย แล้วก็ออกดอกให้เราเห็นปีละครั้งก็พอ ไม่ได้แบบกะจะเลี้ยงประกวดเหมือนเมื่อก่อนละ ก็วันนี้ฝนตก ไม่รู้เสียงจะ ถูกดูดเข้าไปเยอะแค่ไหนนะ นี่ก็เป็นสวน ท้ายๆสวนนี่เดี๋ยวว่าจะปรับใหม่ ทั้งหมดแต่ยัง ไม่ได้ทำ ใช่เพราะว่า ช่วงนี้เพิ่งว่างอะไรเงี้ย แล้วก็จะมาเก็บเก็บทำไปเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้จะเลี้ยงเป็นพวก เห็นปะ เป็น พวกอโลก็คือ คล้ายๆกับ พวกว่านหางจระเข้แหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบพันธุ์ต่างประเทศอะไรเงี้ยที่แบบมันจะมี หลากสีมีหนามมีอะไรที่มันสวยกว่า ต้นว่านหางจระเข้ธรรมดาเนาะ ก็ วันนี้ก็พามาเดินดูเล่นแบบคร่าวๆอะไรเงี้ยแล้วไว้ อยากรู้อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ เพราะว่าคือไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะมีคนดูด้วยหรือเปล่า ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวช่วงหลังนี่จะเป็น insert พวกต้นไม้ต่างๆในสวนแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย